FC อุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่าน FC ไลอ้อนกาจบัณฑิตทุกท่าน แล้วก็ FC โตเกียวมิวสิกนะครับ วันนี้ก็ขอพูดถึงโตเกียวมิวสิกนะครับที่เชิญน้องไลอ้อนไปขึ้นเวที ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความต้อนรับน้องไลอ้อนอย่างอบอุ่นนะครับ ล้านแล้วจ้า ล้านแล้วจ้า กลุ่มปิดล้านแตกแล้วนะกลุ่มปิดล้านแตกแล้วของโตเกียวมิวสิกก็ดีใจไปกับบอสบิ๊กด้วยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เราก็ดีใจไปกับเขาด้วย ที่เขาเชิญน้องไลอ้อนนะครับ ไปขึ้นเวทีนะครับ ก็ทำให้กลุ่มปิดล้านแตก ไปอยู่ที่ไหนก็ล้านแตก ไปขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็แตกอีกเหมือนกันนั่นสังกะสีแตกเลยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับบอสโจที่เอ็นดูน้องไลอ้อนแล้วก็บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เอ็นดูน้องไลอ้อนนะครับ เชิญน้องไลอ้อนไปให้ความสุขกับพ่อพ่อแม่แม่ทั้ง FC สาวน้อยทั้ง FC โตเกียวมิวสิกก็ไม่ผิดหวังนะครับ ได้ลูกชายแห่งชาติไปนี่ไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวังนะครับ ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความสุข ไม่สุขได้ไงล่ะก็ล้านแตก ก็ล้านแตกไหมล้านแตกไม่สุขได้ยังไงล่ะ ใช่ไหมครับแม่แม่สุขสิมันต้องสุขสิ กลุ่มปิดก็ล้านแตกเลยอ่ะก็คิดดูเองเถอะเดี๋ยวเราก็ลองดูตอนน้องไลอ้อนจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่นะครับแต่ยังไม่มีกำหนดนะครับ ตอนที่ไปเล่นกับสาวน้อยก็คุยกับน้องอุ๋งอิงไว้นะครับ ว่าจะเชิญน้องอุ๋งอิงไปขึ้นเวทีนะครับ ของพี่ไลอ้อนนะครับ เดี๋ยวถ้าพี่ไลอ้อนจัดคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ จะเชิญน้องอุ๋งอิงไปด้วยนะครับ เราก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะครับ วันนี้ก็ไปขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิกนะครับโตเกียวมิวสิกผมก็อยากจะดูนะครับแม่แม่อยากจะดูน้องไลอ้อน แต่งชุดแบบ ชุดเพชรอะแบบลิเกอะผมไปดูคลิปที่น้องเขาเล่นลิเกนะโอ้สวยมากเลยนะครับเพราะว่า แต่ ไอเวทีเนี้ยเวทีโตเกียวมิวสิกเนี่ยมันเป็นแบบละครแบบละครเวที มันไม่ได้แต่งตัวแบบชุดเพชรเรืออะไรเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับได้แต่ดูคลิปที่เขาเล่นเป็นละครเป็นฉากๆแล้วก็เห็น บอสเขาบอสบิ๊กเขาพูดมาว่า ก็ได้รวมหมื่นคนแล้ว หมื่นใบแล้วหมื่นคนแล้วแหละที่เข้าไปดูว่าร้านแตกอะเงินก็พูด นะครับ อยากจะเวลาน้องไลอันไปขึ้นเวที แบบเวทีหมอลำอ่ะ แบบเวทีหมอลำอ่ะเราก็อยากจะเห็นแต่งตัวแบบชุดเพชรอ่ะ แบบชุดลิเกอ่ะเขาเรียกชุดอะไรไม่รู้ไอ้ที่หมอลำอะนะ ที่มีเพชร แวบวับแวบวับ <laughs> โอ้น้องไลอันแต่งตัวขึ้นนะครับ แล้วไปดูน้องไลอันร้องลิเกหน่อยนะโอ้ร้อง เสียงดีนะร้องลิเกก็เสียงดี <laughs> จะ โอ้จะหยิบอะไรมาทำเนี่ยโอ้ มันสมกันนะมันเข้ากับบุคลิกหมดเลยขนาดไปแต่งตัวเป็นลิเกก็ร้องเพลงก็ ว่าฝึกแป๊บเดียวแหละก็ยังร้องได้นะครับ อยากจะเห็นนะครับ เวลาไปขึ้นเวทีหมอลำอยากจะเห็นตัวแต่งตัวแบบนั้น <laughs> ก็เราเห็นเนี่ยเราเห็นก็แต่งตัวลิเกอ่ะร้องก็ดีนะครับแต่งตัวก็สวยขึ้น น้องไลอันแต่งตัวขึ้นน่ะแต่งตัวแบบชุดลิเกอ่ะฮะเดี๋ยวเราก็คอยดูนะว่า เวลาน้องเขา จะจัดคอนเสิร์ตก็จะชวน น้องอุ๋งอิงมาแล้วก็จะมีใครมามั่งก็เดี๋ยวเราก็คอยดูนะครับคอยดูว่าก็คงมีหลายคนแหละนะครับที่น้องก็ไปขึ้นเวทีแล้วก็คงจะ เชิญเขากลับมาขึ้นเวทีน้องมั่ง อันนี้สองวงแล้วนะเดี๋ยวต้องมีอีกเรื่อยๆวงดนตรีหมอลำนี่เยอะนะครับเยอะ ดังๆเยอะนะครับวงใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ เที่ยวไอเล่นทั่วไปหมดนะครับ เขานิยมเดี๋ยวนี้ พูดง่ายๆนะครับ วงดนตรีหมอลำเดี๋ยวนี้ เหมือนจะเยอะกว่าวงดนตรีลูกทุ่งอีกนะครับ ลูกทุ่งเหมือนมันจะ ซบเซาหรือว่าผมไม่ได้ติดตามก็ไม่รู้นะครับสมัยก่อนเยอะมากเลยวงดนตรีลูกทุ่ง นะครับไปเล่นที่นู่นที่นี่เยอะมากเลย นะครับ แต่เดี๋ยวนี้อ่ะข่าวอ่ะในโลกโซเชียลอ่ะมีแต่วงดนตรีหมอลำนะครับคณะใหญ่ๆแข่งขันประชันกันโอ้โห ฉากจอแสงสีเสียงนี่โอ้โหก็หึมหมด นะครับก็หึมหมด ก็ต้อง เดี๋ยวก็ต้องดูว่าน้องก็จะไปขึ้นวงไหนอีกนะครับขึ้นวงไหนก็ล้านแตก <laughs> ล้านแตกก็บอกว่าล้านแล้วจ้าล้านแล้วจ้า ก็เชิญน้องไปมันก็ต้องล้านแล้วจ้าล้านแล้วจ้านะครับ ก็ต้องแบบนั้นแหละใช่ไหมครับ ก็ เป็นยังไงล่ะเป็นบุคคลเรียกว่า จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจะไปอยู่ตรงไหนก็เป็นเงินเป็นทองไปขึ้นเวทีไหนก็เขาก็จับเงินล้านเงินแสนเงินล้านกันทั้งนั้นนะครับก็ต้องเป็นอย่างว่าแหละก็ต้องยอมรับนะครับเพราะลูกชายเราดี <laughs> หล่อนะครับหล่อ นะครับโอ้ พูดง่ายๆว่า น่ารักหล่อเสียงดี เสียงดีต่างหาก จะหยิบจับเพลงไหนนะอ้าวสังเกตดูสังเกตดูไม่ต้องสังเกตหรอกฟังเลยฟังเลยว่า เวลาแม่แม่เขาให้ร้องเพลงอะไรอ่ะเห็นไหม น้องเขาเอ่ยเอื้อนเอ่ยขึ้นมานี่โอ้ยเพราะหมดเลยนะครับเราก็ต้องยอมรับนะครับ เสียงก็ เสียงดี ก็รูปงาม อีกต่างหากนะครับลูกชายแห่งชาติของเรานี่ไม่เบา <laughs> ไม่เบานะครับไปอยู่ที่ไหนก็ล้านแตกนะครับล้านแตกเราก็ต้องแสดงความยินดีไปกับเขาด้วยนะครับ ว่า เชิญน้องไปแล้วก็ไม่ผิดหวัง ใช่ไหมครับแม่แม่ เวลาเชิญน้องไลอันไปนี่ไม่ผิดหวัง นะครับ ก็ทำให้ เขามีความสุขอ่ะใช่ไหม ไม่สุขได้ไงเลยล้านแล้วจ้า ก็ ไป แป๊บเดียวแหละคืนเดียวนี่แล้วเขาล้านแตกเลยนะ ก็ดูสิ ความนิยมนะครับ จริงอยู่เขาก็มีฐานเสียงของเขาแต่ของเรา FC เราก็ไปด้วยดูด้วยอะไรด้วยมันเราไม่ได้ว่าFC ของเราอย่างเดียวใช่ไหมครับ FC เขาก็เยอะนะครับ FC เขาก็เยอะ FC เขาก็น่ารักก็ต้องขอขอบพระคุณ FC โตเกียวมิวสิกทุกท่านนะครับที่ให้ความต้อนรับน้องไลอัน นะครับ ให้การต้อนรับน้องและไลอันอย่างอบอุ่นนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ลองไปติดตามดูนะครับลองไปดูนะครับ กดไปที่ ไลอันการบัณฑิตนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาเลยเราจะเอาดูคลิปไหนอะไรก็เราก็ไปเลือกดูเอาไปเลือกดูก่อนสักคลิปสองคลิปมาแล้วจะติดใจแบบผม <laughs> จะติดใจแบบ ก็ดูเนี่ยผมก็ดูทุกวันทุกวัน ก็มันทำไงได้แล้วมันชอบซะแล้วนะครับมันทำให้คนแก่อย่างผมเนี่ยมันมีความสุข แต่เมื่อมีความสุขเราจะพูดอะไรเราก็มีความสุขใช่ไหมหัวเราะตอนกระซิบเราก็มีความสุขใช่ไหมบางครั้งหัวเราะคนเดียวก็ได้มันไม่ยากเลยตอนนี้ผมก็รอดูอยู่เนี่ยว่า มันจะไปถึงไหนเล่นกันถึงไหนแล้วนะครับน้องไลอันขึ้นยังเพราะเขาทำเป็นกลุ่มปิด เขาทำเป็นกลุ่มปิดก็เขาก็ไม่ได้ถ่ายทอดออกมาเดี๋ยวก็ต้องรอให้เขาลงเวทีกันหมดแล้วแหละเดี๋ยวก็ค่อยๆมาปล่อยคลิปออกกันเดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูนะครับเดี๋ยวเราก็ได้ดูนะครับแต่ตอนนี้ ได้ข่าวแล้วว่าล้านแตกแล้วเราก็ดีใจเราก็ดีใจ น้องไปยืนอยู่จุดไหนก็ทำให้ทุกคนก็มีความสุขใช่ไหม คนที่เชิญน้องไปเขาก็มีความสุขนะครับ ไม่ผิดหวัง เชิญไปแล้วก็ทำให้เขามีความสุขไม่ผิดหวังเลยน้องไปยืนอยู่จุดไหนนี่ก็ ทุกคนก็มีความสุข ล้านแล้วจ้า <laughs> ไม่สุขได้ไงล่ะแม่แม่นะผมก็อย่างว่าแหละ ผมก็มีความสุขไปกับเขาด้วยนะ เห็นเขามีความสุขอย่างเงี้ยใช่ไหม เราเป็นคนชมนะครับเราเป็นผู้ชม แล้วบางคนเขาก็ไม่ได้ทำช่อง แต่ผมทำแต่มันช่องเล็กแต่ เวลาไปเห็นมีความสุขแล้วผมก็จะเอามาคุยด้วย <laughs> แต่ผมไม่กล้าไปเอาคลิปเขามาให้ดูนะครับผมช่องผมมันเล็กผมกลัวลิขสิทธิ์เขานะครับกลัวลิขสิทธิ์เขาก็ต้องขอโทษด้วย นะครับ วันไหนขนาดผมไปหน้างานนะครับบางเพลงมันก็ติดลิขสิทธิ์ก็เอาลงไม่ได้ เรายังไม่เก่งขนาดที่ว่าเขาทำไมเขาลงได้หมดเป็นเพราะอะไรไม่รู้แต่เราอ่ะบางครั้งมันติดลิขสิทธิ์เราก็เอาลงไม่ได้ผมก็ไปถ่ายต้องหลายคลิปนะครับแต่บางครั้งอ่ะมันลงไม่ได้มันติดลิขสิทธิ์มันช่วง คาบเกี่ยวเพลงต่อเพลงเนี่ยเราไปถ่าย ซ้ำกันนะครับซ้ำกันมันติดลิขสิทธิ์เราก็ลงไม่ได้ก็นี่ก็เหมือนกันเราจะไปดึง